สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคล เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 วันนี้เวลา 8:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สาขาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงินด้วย เวลา 8:37 น.เสด็จลงณธนาคารออมสิน สาขาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารพร้อมด้วยพนักงานธนาคารออมสินเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 และถวายการรับฝากเงิน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินและครบ 112 ปีการดำเนินกิจการธนาคารออมสิน เวลา 9:27 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งนำผู้บริหารและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนำผู้ตรวจการแผ่นดินเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคู่สมรสคณะผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานกรรมการปปช.นำผู้บริหารระดับสูงคณะกรรมการปปช.พร้อมคู่สมรสและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกชนะทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนำคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยและคณะผู้บริหารสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 9:55 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตรีสุขชัยศาสถาพรผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนวลจันทร์ปราบพานเลขาธิการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนำคณะกรรมการอำนวยการผู้บริหารเจ้าหน้าที่และเด็กในความอุปการะของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล นายวิจิตรแก้วไซเทียมผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์รองประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางอารยาอรุณานนท์ชัย รองประธานมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิริพรสืบพันวงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิพุทธจิตธรรมยานนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเสกสรร วัจนะพงษ์พันธ์ นายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดชลบุรี และจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยศาสตราจารย์พิเศษหิรัญรดีศรีประธานกรรมการมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายปิยบุตรชนวิจารณ์รองประธานกรรมการมูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายธีรวัฒน์กุลวณิชรองประธานกรรมการมูลนิธิภูมิพโลภิกขุนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คุณหญิงโรส บริบาลบุรีพันธ์ประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนางโฉมยงประทีปอุสานนท์ทวีทรัพย์นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนกรุงเทพมหานครในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์เรวดีจงสุวัฒน์นายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการอำนวยการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพลตรีคิมอิทธิกุลประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลอานันทมหิดลนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายดำรงวัฒนเวคินเลขาธิการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษานำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวนีสุวรรณชีพประธานกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางธิดารักษ์สัจพงศ์อุปนายกและเลขาธิการนายกสมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนำคณะกรรมการสมาคมและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:52 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวุฒาภิรมย์ภักดีประธานกรรมการบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลรองประธานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล คณะผู้ปฏิบัติงานข่าวในพระราชสำนักจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT HD สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 สถานีโทรทัศน์ช่อง 7 HD สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและไทย PBS เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 15:27 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนำคณะผู้บริหารสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานในกำกับเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชันชัยกนสูตรนายกสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์นำคณะที่ปรึกษาและกรรมการบริหารของสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานคณะกรรมการอำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสภาองค์การเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 นางเพ็ญพักศรีทองประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางลาลีวันกาญจนจารีนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายทิพย์อานโพทองนายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวอรทัยธนาวินิจเจริญหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ธนัทคุณมงคลอัศวรัตน์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางมลิวรรณจารุพันธ์ประธานภาคกลางสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ยุวดีพงษาระนันทกุล รองคณบดีฝ่ายการคลังและพัสดุ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล นำคณะผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์ และผู้แทนมูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวรากร สามโกเศศประธานกรรมการมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ธิติพรพิชยกุล รองอธิการบดี ปฏิบัติราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสุพิชยาสาคร นายกสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายจักริดยั่งยืน นายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนสมุทรปราการ นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิตมัธยม และคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชวินิตมัธยม เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ วันนี้ที่โรงพยาบาลฐานอากาศศรีกันเขตดอนเมืองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธานีทองภักดีรองราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายตันโซอูผู้บาดเจ็บสัญชาติเมียนมาผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 8.2 จุดศูนย์กลางอยู่ที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ซึ่งส่งผลกระทบถึงประเทศไทยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์เขตบางนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นางกนกพัชระแซ่เอี่ยวผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตลอดจนทรงให้ความสำคัญและทรงคำนึงถึงความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือเหตุการณ์ดังกล่าวโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อจัดเตรียมอาหารพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุการณ์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นล้นพ้น กรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริรุ่นที่ 17วันนี้ที่เรือนจำชั่วคราวนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดารองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริรุ่นที่ 17 ซึ่งมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดผ่านระบบออนไลน์ไปยังเรือนจำที่เข้าร่วมกิจกรรม 11 แห่งตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมถึง 5 สิงหาคม 2568 มีผู้ก้าวพลาดเข้าร่วมอบรม 1,100 คน เป็นชาย 1,000 คน หญิง 100 คน เพื่อให้มีความพร้อมด้านร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์ และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ ทักษะทางสังคมและอาชีพสามารถนำความรู้ไปปรับใช้หลังพ้นโทษและไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้เพิ่มเติมในเรื่องทักษะสีเขียวเกี่ยวกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change การลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อลดโลกร้อนรวมทั้งการได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติจากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดแปลงสาธิตโครงการป่าคาร์บอนเครดิตซึ่งเรือนจำร่วมกับโครงการกำลังใจในพระดำริจัดทำแปลงสาธิตโครงการป่าคาร์บอนเครดิต 1 ไร่บนพื้นที่ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสามารถคำนวณหาคาร์บอนเครดิตได้มูลค่ากว่า 8,000 บาทต่อปีโดยวิทยากรจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้ความรู้แก่ผู้ก้าวพลาด 5 คนหากมีการเรียนรู้เรื่องดังกล่าวและการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้อย่างถูกต้องเรือนจำจะสามารถสร้างรายได้จากการซื้อขายคาร์บอนเครดิตรวมทั้งเป็นแนวทางให้ผู้ก้าวพลาดนำไปปรับใช้เพื่อสร้างรายได้หลังพ้นโทษ ซึ่งเป็นหนึ่งในการพัฒนาเรือนจำภายใต้การรักโลกรักสิ่งแวดล้อมของโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกมีเรือนจำชั่วคราวนาโศกเป็นพื้นที่นำร่อง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาเทพรัตน์รัตนมณีของแผ่นดินตอนที่ 2 แสงแห่งชีวิตลิขิตความก้าวหน้า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญกับงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างยิ่ง ทรงมีสายพระเนตรยาวไกลที่จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ เพื่อเพิ่มคุณภาพและโอกาสทางการศึกษาของเด็กและเยาวชน ทรงตระหนักถึงประโยชน์และความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จะช่วยเสริมสร้างคุณภาพและศักยภาพของเด็กไทยและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ มีพระราชดำริว่า ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนเป็นสำคัญ จึงได้ดำเนินงานโครงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์ สถาบันวิจัยชั้นนำของโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมปฏิบัติการวิจัยในระดับโลก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประเทศไทยร่วมมือกับเซิร์น ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา เสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นแล้ว 6 ครั้ง ทำให้นักวิจัยของประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนากับเซิร์น ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของโลก มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ ได้สนองพระราชดำริประสานความร่วมมือ
ผมสังเกตเวลาท่านเสด็จหน่วยงานเลยท่านจะนึกถึง พระสกนิกรไทยนะฮะโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยว่าทำไงจะให้เยาวชนไทยได้มีโอกาสอย่างเซิร์นเนี่ยท่านก็รับสั่งว่าเคยไปเซิร์นแล้วเห็นแม้แต่เด็กอนุบาลเด็กประถมก็เดินไปดู นะท่านก็โปรดว่าต้องเอาเยาวชนไทยไปดูเซิร์นลักษณะอย่างนี้นะครับหรือว่า ทำอย่างไรจะให้ประเทศไทยเนี่ยทัดเทียมต่างประเทศในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ซึ่งเราก็ ไม่ได้ทำให้พระองค์ท่านผิดหวังเพราะเราก็ไปวิจัยร่วมกับเขาไม่ใช่ไปดูนะไปทำวิจัยกับเขาเลยครับจะให้ประเทศไทยสร้าง ดาวเทียมดวงไม่ต้องใหญ่นะไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้อันนี้ก็แสดงว่าถ้าพระองค์ท่านก็ผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในระดับสากลในแนวหน้ามากนะครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทำให้ผู้แทนประเทศไทยได้เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ที่ส่งริเริ่มตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน ได้สนับสนุนผู้แทนประเทศไทยให้เข้าร่วมประชุมรวม 87 คน จำแนกตามสาขาการประชุมในแต่ละปี ได้แก่สาขาฟิสิกส์ 27 คน สาขาเคมี 23 คน สาขาเคมีฟิสิกส์สรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 17 คน และสาขาสรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 20 คน นอกจากนี้ยังมีภาคีความร่วมมือไทยจูโน่ หนึ่งในโครงการด้านการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชาติ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นองค์ประธานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง ในการทดลองเจียงเหมิน Underground Neutrino Observatory หรือจูโน่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัยพัฒนาและผลิตบุคลากรด้านฟิสิกส์ของนิวทริโนและด้านอื่นๆนับเป็นครั้งแรกที่คนไทยจะได้ร่วมสร้างเครื่องมือขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนในระดับแนวหน้าของโลก เป็นอีกก้าวสำคัญของการพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ ทำให้นักวิจัยไทยได้เรียนรู้วิธีการวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงและการบริหารจัดการโครงการวิจัยขนาดยักษ์ นับเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ทางการวิจัยและพัฒนาของประเทศได้อย่างครบวงจร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงสนับสนุนและพระราชทานทุนการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาครูและนักวิทยาศาสตร์ไทยได้ไปเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ตลอดจนการศึกษาต่อในสถาบันวิจัยหรือสถาบันการศึกษาชั้นนำในประเทศต่างๆ อาทิ นักศึกษาและครูฟิสิกส์เข้าร่วมโครงการอบรมภาคฤดูร้อนที่เซิร์น เดซี่ และ GSI ทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รวมทั้งสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ ล้วนเป็นการทรงงานที่เปี่ยมด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงงานอย่างไม่เคยท้อถอยทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เด็ก เยาวชน ประชาชนและประเทศชาติ ได้เจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2568และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันที่ 3 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ